14 ปีเสื้อแดงไม่ลืมโดนทักษิณหลอก คุกคนละ 10-20 ปี หนักสุดถึงประหาร ใครยุเผาศาลากลาง ใครบอกจะมาเดินนำหน้า จากที่นายทักษิณค่ะมีการเดินทางไปปราศัยที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็เปรียบเสมือนค่ะเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงท่ามกลางคำถามพรรคเพื่อไทยทรยศต่อคนเสื้อแดง ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็เริ่มทยอยค่ะที่จะเลิกเป็นมวลชนสีนี้ ขณะที่บาดแผลในอดีตก็มีการตามมาตอกย้ำถึงสิ่งที่นายทักษิณหลอกลวง โดยเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 ที่จังหวัดอุดรธานี นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมีการเดินทางค่ะไปช่วยหาเสียงให้กับนายสราวุธเพชรพนมพร ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในนามพรรคเพื่อไทย โดยมีการกล่าวบนเวทีบางช่วงว่า คิดฮอดพี่น้องชาวอุดร 18 ปีเพิ่งจะได้ปราศัยวันนี้ครั้งแรก ปราศัยที่อุดร เมืองอุดรที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดง จากไป 18 ปีรวยขึ้นหรือไม่ เมื่อก่อนตอนตนอยู่คนอุดรมีควายหลายตัว แต่วันนี้เหลือกี่ตัว หายหมดแล้วเหลือแต่ชีวิต และหลายคนไม่ทันตอนที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรี 20 กว่าปีที่แล้ว วันนี้ตนแก่อายุ 75 ปีแล้ว วันนี้ขอเล่าความในใจเล็กน้อยที่มาที่นี่นั่นเองค่ะที่ทำให้คนเสื้อแดงหลายคนกลับมีการออกมาตั้งคำถาม พร้อมกับมีการย้อนเหตุการณ์ในอดีตที่บรรดามวลชนต้องติดคุกเพราะเชื่อมั่นต่อนายทักษิณจนทำให้ตัวเองค่ะต้องคดีอย่างหนักสาหัส ในขณะที่อดีตนายกกลับอยู่ต่างประเทศ และเมื่อกลับมาก็ยังไม่ติดคุกจริงแม้แต่วันเดียวจากคดีต่างๆ ทั้งนี้ทีมข่าว เดอะคริติก ค่ะขออาสาพาพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย โดยเฉพาะคนเสื้อแดงอุดรธานีได้ย้อนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2554 ที่ห้องพิจารณา 7 ผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุดรธานี อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดี 22 ผู้ต้องหารวมกับผู้ที่ยังหลบหนีก่อคดีกระทำผิดพรก.บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน โฆษณาชักชวนให้กระทำผิดกฎหมาย บุกรุกสถานที่ราชการโดยมีอาวุธ ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน วางเพลิงเผาสถานที่ราชการศาลากลางจังหวัดอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานี และทำให้เสียทรัพย์ และร่วมกันพยายามเผาที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานี และจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเหตุเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2553 โดยรวมเป็นคดีเดียวกัน มีจำเลยค่ะทั้งสิ้น 22 คนที่ได้รับการประกันตัวเดินทางมารับฟังคำพิพากษาตามนัด ซึ่งมีนางคณิษฐารัฐการทนายความนปช.จากสำนักงานนวรัฐการกรุงเทพมหานคร นายชัชวาลลือคำหานทนายความผู้ประสานงานนำจำเลยค่ะเข้ารับฟังคำพิพากษา ขณะที่พันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคิน สส.อุดรธานีพรรคเพื่อไทย เป็นสสคนเดียวเดินทางมาให้กำลังใจ รวมกับพี่น้องที่มาให้กำลังใจเรา 100 คน ผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุดรธานีใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษารวม 3 ชั่วโมงเต็ม โดยคดีวางเพลิงสถานที่ราชการความเสียหาย 203 ล้านบาท พิพากษามีความผิด 5 คน แต่ไม่ใช่ตัวการสำคัญ วางเพลิงเทศบาลนครอุดรธานี และบุกรุกศาลากลางจังหวัดอุดรธานี จำคุก 22 ปี 6 เดือน พร้อมพิพากษาให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ย 7.5% หลังจากอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น จำเลย 12 คนได้มีการเดินออกมาจากศาลจังหวัดอุดรธานี ท่ามกลางการแสดงความยินดีของผู้มารอให้กำลังใจ ขณะที่ญาติพี่น้องของจำเลย 9 คนที่ถูกนำตัวไปควบคุมไว้ รอการส่งตัวเข้าเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี โดยเฉพาะญาติค่ะของผู้ต้องคำพิพากษาจำคุก 10-20 ปี ต่างก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมวลชนไม่เพียงที่จังหวัดอุดรธานีเท่านั้น แต่ยังปรากฏอีกหลายพื้นที่กับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับศาลากลางจังหวัด ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพบว่านายทักษิณเคยพูดไว้ในทำนองว่าหากเกิดอะไรขึ้นให้พี่น้องคนเสื้อแดงไปรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัด อย่างไรก็ตามค่ะ เพื่อให้สังคมและพี่น้องคนเสื้อแดงได้รับรู้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ทางทีมข่าว เดอะคริติค ค่ะ จึงมีการตรวจสอบย้อนไปก็พบว่าเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2553 ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งก็มีการเชิญคณะทูตจาก 51 ประเทศเข้าร่วมฟังด้วย พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิด โฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในขณะนั้น ได้มีการเปิดคลิปค่ะคำปราศัยของแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ประกอบกับการชี้แจงถึงกรณีการวางเพลิงเผาทรัพย์ซึ่งสอช.ยืนยันว่ามีการวางแผนกันล่วงหน้า มีการสั่งการจากทั้งในและนอกประเทศอย่างเป็นขั้นตอน ทั้งนี้ในคลิปค่ะมีทั้งหมด 7 คลิป และหนึ่งในนั้นก็คือคลิปของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มีการปราศัยวิดีโอลิงก์ว่า พี่น้องชาวเสื้อแดงทั่วประเทศไทย หากมีอะไรเกิดขึ้นกับคนเสื้อแดง ให้ไปรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดได้เลยพันเอกสรรเสริญกล่าวอีกว่าภาพและเสียงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ดีว่าสิ่งต่างๆเป็นการก่อการร้ายไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้วสามารถโยงใยถึงผู้สั่งการทั้งในและต่างประเทศได้จนถึงตัวผู้ปฏิบัติโดยแรงจูงใจที่ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเผาสถานที่เหล่านี้คือการสั่งการจากแกนนำคนเหล่านี้แม้จะไม่มีการพูดตรงๆแต่ก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าบอกว่าไปศาลากลางคงไม่ต้องบอกว่าไปทำอะไรเพราะไม่ใช่การให้ดอกไม้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ในช่วงของการชุมนุมของคนเสื้อแดงในปีพ.ศ.
2553 จะพบว่านายทักษิณได้มีการวิดีโอลิงก์และโฟนอินมาพูดคุยบนเวทีบ่อยครั้งโดยท่าทีของการปลุกระดมโดยครั้งหนึ่งเชื่อว่าทุกคนค่ะยังคงจำกันได้ที่นายทักษิณค่ะมีการประกาศจะกลับมาเดินนำหน้ามวลชนหากเกิดเหตุรุนแรงแต่ท้ายที่สุดค่ะก็ไม่เคยกลับมาร่วมต่อสู้กับคนเสื้อแดงแต่อย่างใดจนกระทั่ง 18 ปีให้หลังถึงได้กลับมาพร้อมกับคดีความต่างๆแต่ก็ไม่ได้มีการติดคุกอย่างที่คนเสื้อแดงโดนเลยแม้แต่วันเดียว